ภูสอยดาว เราต้องไปถึงก่อนหกโมงให้ทันนะครับตอนนี้
ตอนนี้เราถึงจุดที่วางของแล้วครับ
เขียนว่าอะไรอ่ะ
ตชดแม่เอง จบข่าวเลย ตชดวงเล็บแบกเอง
ตอนนี้ สิบหกห้าศูนย์ ครับดูว่าเราจะกลับไปที่ ลานกลางเต็นท์ได้ ทันเวลาหกโมงหรือเปล่านะครับ
ครับตอนนี้ สิบเจ็ดสามแปด นะครับใกล้ถึงลานสนแล้วครับนู่น โอ้ครับได้รับบาดเจ็บครับ
ครั้งแรกในชีวิตที่เป็นตะคริว โอ้เจ็บ
ขาขาจะล็อก
เราได้รับภารกิจนะครับตอนนี้ ของเรานะครับที่ขึ้นมากับรถไถนะครับซึ่งไม่มีลูกหาบหาบมานะครับ เรากำลังเดินไปเอากันครับดูดู เส้นทางจะเป็นยังไงนะครับ ไปกันต่อเอาครับได้รับบาดเจ็บครับตอนนี้
ครั้งแรกในชีวิตที่เป็นตะคริว โอ้เจ็บ เฮ้ยกูเพิ่งเคยเป็น
เราต้องไปถึงก่อนหกโมงให้ทันนะครับตอนนี้ ผู้ร่วมชะตากรรมก็มีกันห้าคนครับซึ่งให้ทาง ต่อเฝ้าเต็นท์ไว้นะครับ
นี่ครับทางที่รถไถที่เขาขนของขึ้นมานะครับเราต้องเดินอ้อมไปครับตรงตรงเนินเนี่ยครับซึ่งตอนนี้เราต้องรีบไปแล้วครับมันจะค่ำแล้วครับ
ตอนนี้เวลา สิบหกจุดสี่สาม นะครับ โอ้โห มีเชือกเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหเอาเรื่องอยู่ครับทางขึ้น เตรียมระวังเฮ้ย
ครับ ตอนนี้เราถึงจุดที่วางของแล้วครับ
ตชดแบกเอง
เราเดินทางสองกิโลใช้เวลากี่นาทีครับเนี่ย ประมาณ
ครึ่งชั่วโมงไม่ถึง
ครึ่ง
ยี่สิบกว่านาที
ยี่สิบนาทีนะ ตรงลานสวนนะครับ ที่เป็นต้นสนนะครับล่อมาครับขึ้นตรงเนินนี่ครับขึ้นลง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 มาถึงตรงนี้นะ เราใช้เวลาประมาณยี่สิบห้านาทีนะครับ ตอนนี้สิบหกห้าศูนย์ครับดูว่าเราจะกลับไปที่
โหดจังอะ ดูเชือกนะอย่าหน้าผาเลยอะ
ลานกลางเต็นท์ได้
โหดเกิน
ทันเวลาหกโมงหรือเปล่านะครับ
พี่ขึ้นกันไปได้ยังไงผมถามจริง
ไหนวิวไหนของไหน
นี่ครับของเราครับ
เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
ตชดแบกเอง จบข่าวเลยตชดวงเล็บแบกเอง
โอ้ ตัวชดอแบ็กเอง
โอ้โหสี่ห้าเดี๋ยวครบคนเลย
มันนักนะมันมีถุงหนึ่งมันนักอ่ะอันไหนเบากับไปไป
อันนี้นะอันนี้เฉลี่ย
เดี๋ยวนะ ดูนี่นักจริงโอ้
อันนี้กันนะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
น้ำทั้งนั้นน่ะ เอาคนมากันเอาแบ่งให้ไปให้ได้เราเปลี่ยน
นักทั้งสามอ่ะ นักสามเบาสอง ของไงดิ
ประมาณกิโลเจมกล่าวไว้อ่ะ
ต้องแบก
ถุงแล้วประมาณยี่สิบโลถึงไหม
สิบห้าเอา
สิบห้าโล แบกกลับอีกประมาณสองสองกิโล
เอายึดกลับนี่แบบ
ครับตอนนี้ก็ได้ของที่ต้องการแล้วครับ ตอนนี้เวลา สิบหกห้าแปด ครับเราต้องไปถึง ให้ทัน สิบแปดศูนย์ศูนย์ครับ เหนื่อยสองรอบ อุตส่าห์ถึงมาจบนะ ทันอยู่แล้วหกโมงอ่ะแต่มันจะมืดก่อนนะ ดึงขึ้นไปเลยพี่
มันจะขึ้นเนาะหรือว่ามันเหนื่อยสะสมมาแล้ว อุ้ย จิ๊บจิ๊บไป
ใช่ไหมพี่
easy
ดำมาเอากระติกไป
easy easy
ไม่ตอนนี้เรายุบึ๊บ ตอนยืนนะอุ้ยได้ยุอย่างพอเดินหิ้วนี่หนักเลย
เหมือนเราโดนซ้ำสองมันเลยสุดล้าเนี่ย
โชคดีนะที่เป็นตชด
ทำไมวะ เราแข็งจุด
ถ้าไม่ใช่ตชดนี่ไม่ไหวนะเนี่ย
เราจะเราแข็งจุด
เหมือนแบบสองเซตอะ
โดนสองเซตเนาะ
หมดก๊อกแรกไปแล้วสองต่อเลยอะ
เออ
เอ๊ะดูดิเอ๊ะเจมส์แล้วดูเด็ดดูเบาหน่อยนี่
หักซ้ำ
เออ
หัวเราดิ
ไม่เบาหนักนะเนี่ยเป็น
มาเปลี่ยนกันที่กระติกดิ
หนักอันเนี้ยอู้ยังเจ็บไหลเลยเนี่ย
เดี๋ยวเอาไปหาถือเองกระติกอะ ไป
ไม่กระเป๋าหนักก่อน
ไอเดียวแม่ง
กระ
ดู
กระเป๋านี่มันหนัก
ยกแบบฮึบ
กูปากแก้วก็ได้เดี๋ยว
โอ้
ดูแข่งไปอ่ะปิ้วปิ้วปิ้ว
ก็ปากข้าวอยู่ไปได้กระเป๋านี่มันหนักไง เฉลี่ยกัน
ไปไปไป
เท่ากันหมดเลย วู้ยกกูดู เนี่ยเอาเอาอีบออันนี้บอเจ้าดู
ไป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 เรา
โอ้โห
ภูสอยดาว วู้
เจอก๊อกสอง
ไม่กล่อง
ไปก่อน
เดี๋ยวมา
มันก็ได้ มาเดี๋ยวนะครับ
ฟัง
เดี๋ยวผมเดี๋ยวนี้ว่า เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนเอามามา รู้ยังกับแบกปืนเลยลาตะเวนระยะไกลลา
ลาดตระเวน
ไปเลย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 อันเดินขึ้นไปเลยเอาได้สุดได้อยู่นี่
สุดยอดทนายเจมส์
เฉย
จัดไปช่างไฟฟ้า นี่
มามามาถึงแล้ว
มาแล้วครับหน่วยสวัสด
รุ่นนี้หน้าเด็กนะ นอนเดือด
วิ่งขึ้นมาคิดว่าถึงแล้ว
ใจสุดเลย ครับอีกครึ่งชั่วโมงครับไปให้ทัน
อีกประมาณ หนึ่งโล
ครับ
หนึ่งโล
โอเคครับทันครับ
กับเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมง
ทันครับยังไงก็ทันครับตชดทำได้
มรณะแล้วกลับขึ้นมาอีกรอบนะ เฮ้ย เราเดินขึ้นนี่ได้อีกที่มาฮักซ้าย ฮักซ้ายมั้ง เออตกใจหมด หมดแรงอ่อนล้า
เป็นไงพี่ชิวๆเนาะเดินได้อีกสองรอบ
ฮะ พอเฮ้ยมันไปนอนเถอะ
โอ้ผมเนี่ย ผมหมดแล้วตอนนี้
ครับตอนนี้สิบเจ็ดสามแปดนะครับใกล้จะถึงลานสนแล้วครับนู่น สภาพแต่ละคนก็เอาเรื่องอยู่ครับ บรรยากาศ อีกสิบสามนาทีครับ ต้องไปให้ทัน ตอนนี้เห็นลานสนข้างหน้าแล้ว
ครับตอนนี้ภารกิจของเราก็ทันนะครับทันเวลาตอนนี้ ห้าโมง ห้าสิบสามนาทีนะครับ ทันหกโมงขาดเฉียดฉิวมากเลยนะ แต่ระยะทางนี่โหดเอาเรื่อง
เหนื่อยมากครับ
สมมติว่าพรุ่งนี้ขาลงผมฝากของลงไปเพิ่ม
ได้ได้
อ๋อได้เหรอครับ
เอามาใช้ให้ลุงตรงนี้แต่ต้องเก็บแต่เช้านะครับ
อ๋ออ๋อ
ไม่เราก็เอาของที่นี่มาให้เขาลงไปก่อน
ใช่ใช่
เพราะอันนี้เราขึ้นมารถเขาก็ต้องลง
อ๋อเหรอครับโอเค
เอาตอนเช้าเก็บแต่เช้าเลยแล้วหนูก็เดินเที่ยว
ประมาณประมาณกี่โมงเช้าเอาสัก
เช้าอ่ะ
หกโมงแล้ว
หกโมงก็ได้เก็บเลยแล้วหนูเดินเที่ยวเลย
ครับผม
กว่ารถจะขึ้นมาถึงนี่ก็เที่ยงแล้วเอาของขึ้นมา
เตรียมไปดู
อยากไปแล้ว
กี่
คือซานคุยได้เป็นมือ
กินอะไร
หายเลยว่ะ
ข้าว ข้าวกับพริกเนี่ยดูดิ
ไอ้นี่ที่มันออก
ข้าวกับพริก
ไก่สดๆที่มันออกมาจากตู้
ไข่ ไข่ไข่ไข่เจียวเพิ่งออกมาจาก
เยี่ยมเลย ไก่ที่สดๆที่มันเพิ่งออกมาเลยเหรอเมื่อกี้ แล้วพูดถูกด้วยนะ
เดี๋ยวถ่ายพระเอกก่อนพี่นุ วันนี้เหนื่อยไหมพี่
easy ครับชิวๆสบายสบายแค่นี้ไม่มีอะไรทำผมได้
นี่ เอ้ามันมันตตอนอยู่ในคลิปมันไม่พูดอย่างนี้นะ
เขาเป็นฝรั่งด้วย
คือเดินมาเนี่ย มันแค่เศษเสี้ยวของความเหนื่อยอ่ะ
นี่ อย่างชอบ
แต่ที่จริงเรามีเหนื่อยกว่านี้อีกนะเดินหลักก็เหนื่อยกว่านี้แต่อันนี้มันแค่เด็กๆอ่ะน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟประมาณนี้ครับ